เอาใจสายนักศึกษากับคันนี้เลย 330e M Sport Pro สำหรับรุ่นนี้นะคะ 330e มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินแบบปลั๊กอินไฮบริด 4 สูบ 2,000 ซีซี ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 292 แรงม้า ถึงแม้จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ แต่สามารถทำความเร็วตั้งแต่ 0 ถึง 100 เพียงแค่ 5.9 วินาที เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านหน้าของคันนี้กันค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า Adaptive LED ที่มีไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกัน พร้อมกับกระจังหน้าแบบดีไซน์ M Sport Pro สีดำเท่สปอร์ต พร้อมระบบความปลอดภัยรอบคัน ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับล้ออลลอย M Sport ขนาด 19 นิ้วลาย Double Spoke แบบ Two Tone ค่ะ พร้อมกับ Caliper Brake สีแดง และยังมาพร้อมกับธีมการตกแต่งสีดำ Black High Gloss เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ รุ่นนี้นะคะ ชาร์จไฟ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกลถึง 30-40 กิโลเมตร แต่ถ้าเป็นรุ่น LCI 2 จะสามารถวิ่งได้ถึง 101 กิโลเมตรเลยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ จะเป็นแบบ LED ที่ปรับมาให้เข้ากับชุดแต่ง M Sport และยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังขณะถอยหรือว่าตัวเซ็นเซอร์รอบคัน และรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับปลายท่อคู่ด้วยค่ะ ในส่วนห้องโดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายแบบซีรีส์ 3 เลยค่ะ ด้านหน้าก็เหลือๆด้านบนก็เหลือ แถมยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon ในรุ่นนี้อีกด้วยนะคะทำให้เพลิดเพลิน แล้วก็รู้สึกมีอรรถรสในการฟังเครื่องเสียงมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เดินทางไกลไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนหรือว่าหายใจไม่ออกจากการเดินทางเนอะเพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับแอร์อัตโนมัติถึง 3 โซน และยังมีที่วางแขนตรงกลางมาให้ค่ะ สามารถวางพักแขนได้และพร้อมกับตัวที่วางแก้วถึง 2 ตำแหน่งทำให้การเดินทางของเรานั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องโดยสารด้านหน้าของรถซีรีส์ 330e แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านหน้าของคันนี้กัน มาพร้อมกับหน้าจอ Display Curve ขนาดใหญ่ค่ะ รองรับเวอร์ชันปฏิบัติการอยู่ที่ 8.0 และยังให้ความสะดวกสบายในการขับขี่มาพร้อมกับตัว Wireless Charger ง่ายๆเพียงแค่วางโทรศัพท์แบบนี้ ระบบก็จะชาร์จอัตโนมัติแล้วค่ะ มาพร้อมกับตัวดีไซน์เกียร์แบบใหม่แบบ e-shifter เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดค่ะ พร้อมโหมดการขับขี่ถึง 3 โหมด ไม่ว่าจะเป็น Electric Hybrid หรือว่า Sport สามารถเลือกได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย M Sport ที่มาพร้อมกับระบบการขับขี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Active Cruise Control ที่สามารถปรับระยะได้ หรือ Heads Up Display ที่แสดงข้อมูลต่างๆ ขึ้นหน้าจอทำให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาขณะขับขี่ และยังมีในส่วนของการเตือนออกนอกเลน และก็มุมอับสายตาเวลาขับขี่ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านบนจะมาพร้อมกับ Sunroof ที่สามารถสั่งการแบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้า เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและความสวยงามให้กับตัวรถ อีกหนึ่งระบบที่ทุกคนจะต้องชอบแม้กระทั่งมือใหม่หรือว่าผู้หญิงแบบต้นปาล์มนั่นก็คือเวลาที่เราหาที่จอดรถในห้างอะค่ะ จะค่อนข้างแคบแล้วก็จำกัด เพราะฉะนั้นระบบช่วยจอดเนี้ยจะตอบโจทย์การใช้งานมาก และก็ใช้งานง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ปล่อยมือจากพวงมาลัยแล้วก็ปล่อยเท้าจากเบรกได้เลย ระบบก็จะทำงานอัตโนมัติ ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นทุกครั้งที่ใช้งานฟังก์ชันนี้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ให้เชื่อใจในระบบของ BMW ของเรา และเมื่อระบบทำการจอดให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเข้าเกียร์ P ให้เราแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งง่ายมากตอบโจทย์มาก ไม่ว่าเราจะไปเดินช้อปปิ้งที่ไหนรับรองว่าหมดกังวลเรื่องการจอดในที่จอดรถแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะกับฟีเจอร์การใช้งานในรุ่น 330e คันนี้ บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่า first jobber รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆ ยังไงอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากทดลองขับสามารถนัดหมายมาได้ที่ Platino Motor หรือโทรได้ที่เบอร์ 0994096262 โทรนัดหมายได้เลยนะคะ